ในนี้มีอีก แบบไม่เกรงใจใคร อาป๋า หนูได้จู๋หอยเพียบเลย
อะไรคือจู๋หอย
นี่ไงจู๋หอย มีหนึ่ง มีสอง
เอาไอ้ ไปเรียกโคยมากินที่ ไม่กินน่ะ
โคยมันไม่กิน
อ้าว ทำไมไม่กินหอย มันชอบจะตาย
มันชอบ มันนั่งกินเป๊ปซี่อยู่
น่ะ
มีห้า
ชวน
มีหก
กินเป๊ปซี่
มีหก มีหกจู๋หอย อาป๋า มันมีหกจู๋หอย มันต้องมีบางลูกที่มันมีจู๋หอย
ตาไม่ใช่เหรอ
งอว่าได้หรอ
อาป๋า หนูจะแกะ
ถามว่าอยู่หม่องไหน
อาป๋า หนูจะแกะออกมาก่อนจะได้ไม่ต้องแคะ
อย่ามันโดน มันกล่องทิชชู่
อันนี้มัน
อายุนได้กี่ตัวแล้ว
สองตัว
อ้วนดีเว้ย นี่หัวบักใหญ่หนึ่ง
หนูจำสูตรพูดอีสานได้แล้ว
อะไรจำสูตร <laughs> อะไรจำสูตร เผ็ดกะเว้ย นี่ไง อร่อยมาก
บางลูกมันไม่มีใช่ไหม ลูกนี้เอาไปละ ลูกนี้ นี่ไง นี่มันตับ ตับของหอย
ต้นทุนหน่อย ต้นทุนบ่หลายคือหมู่ หมู่เขามีกุ้ง มีปลาหมึก มีแซลมอน เรามีหอยเชอรี่ใช่ไหม
ใช่ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่
เราต้นทุนน้อยเราต้องกินอย่างนี้
หอยเชอรี่มันจะมีจู๋เหรอ
แม่เอาน้ำให้หน่อย
เจ้าได้กินหอยแมงภู่ หอยแครง เราได้กินหอยคลอง
เราต้องกินตามงบไง
เพราะมันอยู่ในคลอง
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ไหนตัวใหญ่ หนูจะเอาตัวใหญ่
อายุนจู๋หอยได้แล้ว
ไหน ไหน เจ้าบ้าเอ้ย ขอบคุณนะ
นี่หน่วยใหญ่นะ
เหนียว
ขอไม้จิ้มฟันหน่อย กรอบ
ไปงมตะกี้นะ เทื่อละสองคุสามคุ
ตอนนี้งมไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่มีของให้งม
มันแห้งว่ะ
ทีหลังเราไปเก็บเองดีกว่า ใช่ไหมป๋า
หาเรื่อง
ใช่
ไม่ได้ใช่ไหม
ก็หางช้อนดิ งัดนั่น
นี่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ใช้ช้อนจิ้มแค่นี้เอง
มันจะดีเว้ย